โอ้สั่งบักดอน เอาละครับไม่ว่าเล่นเกมมาฮอตอีกเช่นเคยครับเดินครับ เขาเดินครับเอาเดินไปนี่ครับนี่ครับ
เอาไหนเดี๋ยว แม่ที่บัว สองเท่า
การเลยครับนะฮะเอาเดินไปนี่ครับ
คุณยิ่งหลายกูยิ่งไง สองเท่า
นะเขาเดินมาแล้วใช่ไหมครับเราเล่นกับบอทนะครับนี่คือ
ไปก่อนสิ
อุ้ยครับแป๊บนึงครับลืมเปิดเสียงครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนั่นก็อยู่กับ Pondza อีกเช่นเคย
เอาจบแล้วเหรอ Pondza มาอีกแล้ว
นะครับ แล้วก็จะกินครับกินอย่างเดียวครับเราใส่กินครับ มันเดินมานี่ใช่ไหมครับนะครับเราก็เดินเข้าฮอต มันเดินออกมานี่เราก็เดินไปนี่ใช่ไหมครับเราได้เป็นฮอตแล้ว นี่คือวิธีการกินสามนะครับกินสามครับจะโหดมาก เดินมานี่ครับนี่ครับเห็นไหม ก็กินมานี่เห็นไหม
โอ้ย
เอาครับอัดไหมครับเมื่อกี้ผิดพลาดครับเอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับ Pondza อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้มีอะไรมากเล่นหมากฮอสนะครับผม เดินครับ เดินครับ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  นี่เอ้ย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  เราก็คิดยากครับเขากินเรา เราก็อือหือ
เป็นแบบนี้
กินมาอีกแล้วมึง
เหลือง
เข้าไปครับ
โอ้
ยังไง จังหวะนี้ บ่าวของเรา
ตอนไม่เสียทีก็เดี๋ยว ว่าสีมุนมันมัน ชนะ ชนะยังไง
เรายังไม่รู้ครับว่าเราจะชนะไหม รู้อย่างเดียวว่า
กินเลยกินเลยแพ้
เราจะต้องแพ้ครับ เอ้ยแพ้แน่นอนโอ้โหดูมันกินดูมัน นี่ น่ะน่ะ
สอง
อะไรอีกเลยกูโอ้โห โอ้โห
อ่า
โอ้โห
ลาดิ เว้ยนี่บอกบอล
อ่า
เลย
เอาละครับคลิปนี้ก็มีแค่นี้ครับคือเรากำลังโหลดมาเล่น สองนาทีที่ผ่านไปครับเราก็มาทดสอบเฉยๆนะครับว่ามันเล่นยังไงครับ อ่าครับคลิปนี้ก็คงมีเท่านี้นะครับ ก็ ลาก่อนครับก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์กด subscribe ให้กับพวกเรากันด้วยนะครับ ของ Pondza นะครับบ๊ายบาย โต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 
บอลกูขออันเนี้ย กูขออันเนี้ยก่อน บ๊ายบาย